ค่ะ มื้อนี้มาตามแนวทางแม่อุ่น เพิ่นเข้ามาแล้วห้างวดซ้อน พอดีหมอรวยกับแม่ตุ๋ยก็เลยพากันนำหามาพ้อแล้วคนฝันแม่น เข้ามาแล้วห้างวดซ้อน งวดวันที่หนึ่งสิงหาหกแปดเนี่ย เพิ่นให้มาแล้ว จะเป็นตัวใด ลองไปตามแม่อุ่นกันได้เลยค่ะ
มันก็ได้เป็นสี่งวดติดเลยนี่
ครับ
สี่ติดงวดนี่ละงวดงวดสองหกนี่ละ
ครับ
นั่นแหล้ว
วันนี้ติดตามหกหนึ่งกับหกเจ็ด
แต่ว่าคิดว่า คิดว่าหกหนึ่งหนึ่งหกหกเจ็ดเจ็ดหกกับเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
ครับ อืม
คิดว่าแต่ว่าบ่กันหอดมือ
ครับเดี๋ยวไก่มือมาเนาะแม่เนาะเดี๋ยวจะมาหาเนาะ
บ่กันได้สรุป แมน
เอาคือมีคือมี เอฟ ซี มา
นี่ก็มีสิ
อุ้ย
เอ้ยบอกวันกันเพื่อมาเรียน
เอาเงินน่ะเงิน
โอ้ย
คือมาบอกกันเรียนนี่ล่ะไม่ต้องซีเรียสดอก
มาบอก อืม
ลูกหลานมายามเนาะอีแม่
โอ้ย
ป่วยเป็นตาเลยเบาหวานบ่แม่
ตามเอฟ ซี น่ะ
อัน
เงินดีอยู่เด้
เบาหวานเป็นมุตวาอันนี้ต้อหิน
โอ
ภาษาสองเทียแล้วบ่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 คืน
้ ครับ
เพราะว่ามัน มันมาไห้ว่างลูกตายนี่มันก็เลยเส้นเลือดตายแตกในตา
อืม อืม
อืม
สองอันเลยมันก็เลยบ่ได้เลย เอาบ่คืน
เพราะเพราะว่าเฮาเฮาเสียใจนำลูกหลายเด้อแม่
แมนอุ้ยเนาะ
ครับ
ทองคำไหมเนาะ
มันเป็นหยังล่ะแม่
มะเร็ง
โอ้มะเร็งเนาะมะเร็งหยัง
อืม
มะเร็งกระดูก
ก็กินกระดูก
อ๋อมะเร็งกระดูกเนาะ
โอ้ลูกลูกชายหมารวยก็ มะเร็งไม่เลือดแต่ว่าบ่ตายดอกลูกชายยังอยู่
มะเร็งกระดูก
อืม
เด็กน้อยมันเป็นแต่ป สี่พุ่น
มันทายเลือดได้ตัว
โอ้ทายเลือดได้ทายเลือดได้ทายเลือดได้
ครับเป็นกระดูกเนาะเป็นกระดูก
อัน
แต่ว่า
เนาะแม่เนาะ
นี้มันกินกระดูกมันทายว่าได้ดอก
อืม
โอ้เนาะเอานะครับ ยายก็เลยเสียใจนำว่าติ
โอ้ย
ก็เลยมันเลยเสียประสาทแตก
แปดมือพุ่นถามถามมาว่า
ลูกเนาะ
มันเด็กลูกลูกแล้ว
แปดมือพุ่นให้ ให้แปดมือ
เด้โอ้ลูกสาวเธอเนาะ
โอ้ลูกสาว
เราเป็นเราเป็นนั่นนั่นน่ะแต่ว่าเราของสวยงาม
โอ้ลูก
เราไปทำศัลยกรรมเราไปตกแต่งของเราเรางาม
นะ อืม
คิตตี้
ครับ
โอ้
อืม
คิดดีเนาะ
สวยนะตัวจริงขาว
สวยสวย
สวยสวย
ครับ ลูกห้องคือหักแม่เนาะ
ตัวจริงขาวชั่วเลย
อืม หาเงินให้แม่ค่ะคือหยัง
เด้
เราหาเงินเก่งก็
โอ้ย
หาเงินเก่ง
ยังนี่
หาเงินเก่ง
ซุมื้อนี้
อื
ทำงานเก่ง
ม
ตอนเราอยู่โอ้ยหน้าใส่ทองโว
อายุสามสามปีจ้ะ
ใส่ทองสอง้บาท
เด้
อายุสามสิบสามปี
สามสามสิบสามตอนตายแต่ว่านี่ละน้ำน้ำน้ำเกี่ยวกับลูกน้ำนี่ละ
เอ้ โอ้
อืม
นี่ละกับเบอร์โทรศัพท์เพิ่นเก้าเจ็ด นี่ละ
สิบสิบหกว่าแม่ว่า
ที่หก
คิดว่าดิคิดว่าหนึ่งหกหกหนึ่งกับนี่ละกับหกเจ็ดนี่ละ
สิบหกเออ หกเจ็ด
อืม
เจ็ด
เท่านี้ละ
ครับเก้าเจ็ดอะเนาะ
เก้าเจ็ดเพราะว่ามันหกกับเก้าตัวเดียวกัน
ครับ
ถ้ามันอวย
หามันอ้วยบัด
อ่านไว้เนาะ
ถ้าซื้อสองหกก็ซื้ออันเก้าสองสองเก้า
เออนี่แหละแม่คนซื้อเปลี่ยนเขาว่า
อืมซื้อหกหนึ่งก็ซื้อเก้าหนึ่งน้ำพร้อม
เออ
นั่นแหละ
ผู้ใดว่าสิเลยว่ากลับหัวน่ะผมเงินดีเด้อ
แมน
สิเลยว่ากลับหัวบ่ได้เด้อมัน
หกมันมักสิเป็นเก้าเนาะส่วนมาก
อืม
แมนแมนแมน
เขามาสี่งวดซ้อนเนาะแม่เนาะเพิ่นเนาะ
กะวางสั่นละถามถาม
โอ้หางวดซ้อนเนาะแม่ซ้อน
มันจะคอยเราชั่ว
เด้
ถือน้ำบ้านเพิ่นจักเทีย
ถามถามผู้นี้บ่อยากเว้าเองหรอกก็สิว่านั่นเจ้าของถามถามผู้เราอยู่
เออเออเออ
อันนี้คิดก็สิซื้อตัวนี้ได้รอบนี่
ใกล้
ก็ฟังอยู่แต่ว่าบัดซื้อบ่ซื้อซ้ำ
ก็ซื้อว่า แม่
อีแม่ยังก่อนอีแม่เพิ่นซื้อเพิ่น
ยายซื้อหยังคะ
มาอุ่น
แม่อุ่นเนาะ
แม่อุ่น แม่
โอ้ยก็อยากอายคนจะนอบัดนี้
โอ้ยอะไรแม่
จังไดก็อยู่ซึมกันมาหากันจังซั่นบัดนี้
ออกโทรศัพท์แม่อุ่นถือเลขมาตีหางวดต่อกันแล้วเดี๋ยวบาทเนี่ย
โอ้ ย
เอาเป็นดอกแม่เอ้ยลูกหลานมาได้นำ
เพิ่นเก่งเลขแม่นเด้
บ่ต้องซีเรียสดอก
อืม
ลูกเต้าก็อยากมาซอย เห็นแม่บ่มันแข็งแรงเนาะ
บ่แข็งแรงแล้วจังซี่แล้วอยู่พอปานนี้
คันซื้อก็ดีแล้วเนาะ
คือก็ได้เงินใส่นำ
แล้ว
เอฟ ซี เพิ่นมีแต่ผู้ใจดีแม่
อืม นำเอฟ ซี ใจดีให้ใส่เนาะคันซื้อ
ต่างประเทศเพิ่นก็มีเด้ ผู้ที่ต่างประเทศก็โอนเงินมาใส่ดีอยู่
ซื้อก็ใครนั่นน่ะ
แต่ว่ากันบ่ถือจะว่ากันเด้
โอ้ยบ่ว่าดอกแม่บ่
อ้าบ่
อมวยผู้
บ่มี
ว่าบ่ว่า
ใดรู้จักนี่เนาะ
ผู้ใดรู้ดอกยายว่ามันจะออกตัวใดค่ะ
แม่นบ่อันนี้มันฟุกก็ซื่อดอก
เออเออ
ค่ะ
โอ้ยฟูหางวัด
หกหางวด
แต่ว่าปีกายสามงวดยันกันก็หยุดเลย
เด้
อืม
สามงวดสามงวดยันกันหยุดมันต้องมาถือกนี่ล่ะนี่นี่มันต้องมาออกมันมาถือกอีกนี่
อืม ผมว่าเริ่มใหม่เนาะแม่เนาะ
มันก็เริ่มใหม่นี่ได้หาได้หางวดนี่ล่ะ
ปาดเนาะมาบ่ทันเนาะ
หางวดนี่ล่ะ
มาบ่ทันล่ะ
แต่
เว้ยมาแห้งโพด
อุ้ยหันนั่นยายได้เงินคักเนาะหางวดมาบ่ทันบ่
มันก็สิบอกถือก็พูดแล้วกันมาก็สิบ่ถือก็อะไรพูดแล้ว
อืม
จักซ่าพุ่นเนาะ
อ่าลองมาเป็นเนาะแม่ลองเบิ่งเนาะ ก็ใกล้ๆเดี๋ยวอันใกล้ๆเราสิออกมาเทื่อนึง
แต่ว่า
ค่ะ
แต่ว่าสิเว้าให้ฟังเด้อ
ค่ะ
บัดนี้อันอันผู้เราตายเผาเมื่อวานเมื่อก่อนนี่เนาะเออเมื่อวานนี่นี่
ครับ
มื้อเราสิตายวันที่สิบหกกันแต่เราบอกเราบอกว่าถือแต่ว่าสินำ เราว่าหกเจ็ด
อืม
งวดปงหันมือมือวันพุธพอดีดีแล้ว
นี่เด้
ครับ
หกเกียรติเฮาก็เขียนเลย
เลขออก เลขออกอันห้าทุ่มเอ้ยอันอันเราตายห้าทุ่มเราบอกตะเวนเราว่าหกเจ็ดคนซื้อเบิดบ่แน่ดิมันอาจจะออกหกเจ็ดก็ได้ที่เนาะ
อืม
บ่แน่บัดนี้ย้ายอันพี่สะใภ้ไงเราย้ายเราล้ม อายุเราประมาณเจ็ดสิบหกปี
วายทั้งนี้เดียวกัน
ล้มเมื่อวานนี่เราส่งขอนแก่นเมื่อวานนี่ยายพี่สะใภ้ไง
โอ้นะ มาไปแม่
เข้า
มาจังไหนสิพาวันที่ยี่สิบสี่พุ่นพา
เข้ากันละ
อืม
พาสวนหนูไปเบิ่งอยู่กันนวลพุ่น
วุ่นอยู่ขอนแก่นพุ่นไป
เด้
ไปขอนแก่นแล้วบ่
อืม อืม
โอ้เขาส่งต่อขอนแก่นพุ่น
เป็นหลายเนาะ
อืม
โอ้ทั้งนี้เดียวกันเลยแม่
มัน
พี่น้องกัน
พี่น้องกัน
เราเป็นพี่สะใภ้ไงแต่ว่าเราเพิ่นอายุหลายเราอัน
โอ้
ค่ะ
โอ้อันนี้เพิ่นบอกเลขคนตายเนาะแม่
อ๋อลูกลูกคนตายเป็นเป็นคนรู้จักกันนี่ล่ะสนิทกันกับอันพี่สาวเรานี่ล่ะ
เออ เพิ่นบอกเลขคนตายหกเจ็ด
หกคนตายบอกคนตายนั่นบอกหกเจ็ดแล้วย้ำมือแรงหาทุ่มมาเราได้ตายมันมันเลขคนบ่ถือ คนซื้อเบิดแต่ว่าบ่เนี่ยอาจจะเป็นงวดนี้หรือจังได
แม่น้องงวดนี่แม่
อายุอายุเท่าไหร่น่าน่าลอยอายุเท่าไหร่
แม่นบ่ อายุห้าสิบสี่ปี
ห้าสิบสี่ปี
โอ้ห้าสี่เนาะ
อืมหาสิบสี่คือ
อืม
คนที่บอกเลขคนตายเนาะ
เก่า
อ่าคนที่คนที่หนูเบาน่ะ
แม่น เออ
บอกเลขก่อนตายหาสิบสี่
คนที่เก่งเบาให้ฟังน่ะ
แต่ว่าแต่ว่าออกบ้านเลขที่แล้วเราดิบ่หันหกสองสองหกบ้านเลขที่เพิ่นสองหกหกสองออกก็ดี
เด้ อืม ครับ
แม่น
อ่านี่
ของเลขบ้านเนาะแต่ว่านี่
อืม
ห้า
มันนี่ก็อาจจะเป็นของงวดนี้เนาะหกเจ็ดเนาะ
บ่บ่ฮู้บ่ฮู้ว่าหันแต่ว่าเว้าให้กันฟังซื่อ
อายุห้าสิบสี่ปี
ครับผม โอ้ย
จังว่าบ่บ่บ่นั่นดอกเด้อ
บอกบอกเลขก่อนตาย
ครับอืม
จำนี่ล่ะเพราะว่าแต่ว่าแต่ว่าเจ็ดหกนี่นำมาสามงวดแล้วดิ
เด้อืม
เจ็ดหกหกเจ็ดนี่
ครับผม
นำเพราะว่าซื้อเจ็ดหกหกเจ็ดเราต้องซื้อเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าพร้อม
แม่นแม่นแม่นมันต้อง
เพราะว่ามันมันกลับหัวกัน
โอ้สิบหกกับสิบเก้าแล้วมันเดี๋ยวนั่น
อืมแม่น
เออ
แต่ว่างวดก่อนงวดนั้น รถรถพ่อใหญ่เราไปทำงานกรุงเทพมันงูขึ้นหลังคารถเรา
เออเออ
มันเราได้ไล่มันลงมันได้ลงมาเกี่ยวทะเบียนรถเรา ทะเบียนรถเรานี่ หนึ่งเจ็ดสามเก้าหนึ่ง เราได้ถือลอตเตอรี่สองใบกับถือใต้ดินมันเป็นจ่ายเครื่องเดียวได้ได้หน่อยๆหนึ่งงวดว่างหันงวดเก้าหนึ่งอัน
อืม ครับ โอ้ที่แมวอันเกี่ยวว่างูเกี่ยวรถน่ะนะ
อ่าอ่า
นั่นละงูเกี่ยวรถเรา
อุ้ยแม่หาเหล็กเก่งเนาะ
นั่นละถ้าถ้าถ้าพูดมาล่ะก็โชคมาตลอดเลยโชค
อืม ครับ เอาวันนี้เป็นงวดที่ห้าเนาะ
ค่ะ
แม่ตุ้ยก็สิเป็น คุณแม่อุ่นเนาะให้สิบหกหกเจ็ด
อย่าวางสันวะ
เก้าเจ็ดเนาะ
ค่ะ
อยากอายอย่าวางสันตัว
<laughs> ยายก็ได้
อาซีเนาะ
บ่อายดอกค่ะ
โอ้ ยเนาะ
เออ
ตั้งแต่ว่าถือว่าจะว่ากันเด้อบอกไปฟังตามตาม
ค่ะ บ่
เออตามมักแม่เนาะ
ตามนี่ล่ะคือ
ค่ะบ่เป็นหยังเป็นมันเป็นแนวทางกัน
อืม เขาจะมาเขาจะซื้อน้ำหนักแม่มามาเขาจะก็บ่ซื้อ
มันก็ บ่มีผู้ใดรู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะ
เอ้าไม่อันย้ายนี่บอกทุกงวดทุกงวดบ่ซื้อจักเที่ย
ยาย
เจ้
ผู้เราบ่ผู้เราบ่มีดวง
นี่ล่ะบอกมารวยล่ะอย่าไปหาเงินซื้อใส่
โอ้ย แต่ว่าบัดนี้ รถครูของครูผู้ใหญ่บ้านนี่งวดงวด ตอนป้ายแดงออกเบิดสุดโตเลย
แม
ตอนป้ายแดงหกศูนย์ศูนย์หกหกสองสองหกห้าห้าสองสองห้าแม่นเบิด
่
บัดนี้เพิ่นออกป้ายป้ายนี่ไม่มันสามศูนย์สี่เอ้ยสามศูนย์เจ็ดสี่ เราว่าบ่ฮู้คือกันบอกบอกซื่อ
อืม สามศูนย์เจ็ดสี่
อืมเพราะว่าพอรถรถเพิ่นหมานอีหลีรถคันนี้เพิ่นออกไม่รถผู้ใหญ่บ้านรถครูเพิ่นลูกเพิ่นเป็นครู
เออเออ ครับ ก็ลองดู
แต่ว่าบ่ฮู้กันบ่ฮู้คือกันเด้อ
อืม
บอกบอกซื่อ
ทะเบียนยังก็ไม่เอาไหมนะ
สามศูนย์เจ็ดสี่
สามศูนย์เจ็ดสี่รถไฟแดงไหมเนาะ
บ่แม่นอันนี้เพิ่นได้ป้ายดำแล้วตอนป้ายแดงออกหมดทุกตัว
โอ้ โอ้เลี้ยวไปดำมาไหมเนาะ
อืม
มาแล้วเด้อไฟดำ
แมวแมว
ออกออกที่งวดที่สองงวดงวดงวดบ่หันเพิ่นซื้อเรื่องมาออกคือกันกับป้ายแดงเพิ่นป้ายแดงเพิ่นงวดแรกบ่ออกงวดที่สองมานอกนั้นมาออกหมดเลย
เลขรถไม่ได้เขียนไหม สามศูนย์ยังก็แมวมา
เพิ่น สามศูนย์เจ็ดสี่
สามศูนย์
ว่าสิซื้ออยู่มันจังไหนดอกใกล้ๆมือก่อน
ไก่ข้อนมือก่อนได้ไหมเนาะ
ใกล้มือก่อนค่อยมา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 อันนี้ไหมอืม
รถไฟดำเนาะ
สามศูนย์เจ็ดสี่รถไฟดำ
ถ้าถ้าหนูบ่ได้มานำก็เว้านำเราได้เด้อน่ะ
เอาผู้ใดมากับบ่น้องเบิดนั่นน่ะ
เออเนาะ
อืมก็มาจะมาฆ่ากันทอนน่ะ
ว้ายเป็นแต่อย่างนั้นมันใส่
ก็จังบ้านแล้ว
เออ
หาเงินให้น้าใช้แหม
โอ้ยจะบ่ได้ว่าดอกหมองหันแต่ว่าอยากอายแล้วเนาะอืม
เออซอยกันตัว เอาไปดอกมาเล่นเรื่องเนาะมาเล่นปกติเนี่ยแม่ อืม
โอ้กันนะ
มาเล่นมาอยากมันคือดอกว่าก็ว่าว่าเป็นตาญาติหยังดอก
เกมาขออนุญาตอย่าพาเขามาเด้อกูย้าน
เนี่ยเราจะไปว่าเราก็ตื่นเต้นเนาะว่า
หาว่าเนาะ
หาคือเป็นนั่นคือดาราบ่มามันก็จะว่าซั่นน่ะเนาะ
โอ้ย อืม
นะครับ
จะว่ากันเด้อ
ครับ
อย่าว่ากัน
พี่น้องเอ้ย
อ้าวขอบคุณย่อยเมียด้วยนะครับให้กำลังใจกัน
เด้อ
มันมาหลายงวดละครับบ่แม่นว่าติ
มันมามันมาหลายงวดแล้วมันมันย่านแล้วนี่บัดนี้
เออ
จักว่าจังได
อืม
มาหลายงวดแล้วก็ค่าบ่เข้าก็ได้เด้
เอา
อืม
งวดต่อไป
ไม่ตุ้ย เป็นค่าใจป่ะ
อืมอันใดอีก
ไอ้สิบเก้าว่าสิบหกก็เสียดาย
อืม
ไอ้สิบหกว่าสิบเก้าก็เสียดายเว้ย
อ้าว
ซื้อสามหกก็ซื้อสามเก้าก็เท่าไหร่
อันเลขหกกับเลขเก้าตัว
อืม
แม่น
เดียวกันมันสิว่าอีกเด้อยาม
เออ
อืม
มันออกเก้าสิบเอ็ดอ่ะ
เขาก็บ่เอา
สิบเก้าเก้าสิบเอ็ดอ่ะ
อืม
เขาตัวเพิ่นมักเอา
อืม
แต่ว่าเขาก็ไปเฮ็ดตัวกลับเพิ่นกันเอาเนาะ
เป็นแนวทางซื่อๆไหม
เนาะเนาะ
มักอยู่คันคันคันว่าหลักหกเรามักอยู่
อืม
มักอยู่หลักหก
ครับก็สิบหกสิบเก้าเนาะ
ค่ะ
กันแต่สิบเก้า
ว่าสิบเก้าสิออกอีกอยู่บ่
อืม
เก้าหนึ่งเด้
อืม
ก็บัดแต่ว่าหกเจ็ดนี่แม่ว่าเพิ่นมัก เนาะเป็นเลข
หมู่หกหกเจ็ดนี่เพราะว่า พ่อใหญ่วังกกกลางเราตายมื้อนั้นก็ก็ว่าก็ว่าเราอายุเจ็ดสิบหกปีมันก็ได้ออกไหม
ครับ
เจ็บครับเจ็ด
เออบอกเลขคนตายเนาะ
สิบเจ็ดบาท
เจ็ดบาท
อืมคนตาย
สิบเจ็ดครับผมสิบเจ็ด
อืมครับผม
หอมนานแล้วผม
อืม
ครับผม
หอมนานแล้ว
เลยว่า
ครับ
คิดว่า
เออ
ตัวนี้ล่ะแต่ว่าหังหังบ่คันได้แน่ชัดดอกบ่คันได้นั่นดอก
ให้ฝันอีกก่อนว่าติ
อายุอายุ อายุผู้บอกเลขคนตายคือห้าสิบสี่ปีเด้อนะ
ห้าสิบสี่ปีค่ะ
ห้าสิบสี่ปีอายุผู้ผู้บอกเลขก่อนตายแต่ว่าเราบอกเจ็ดหกเอ้ยเราบอกหกเจ็ด
อืม
ค่ะ
ครับ
คนซื้อเบิดเลยบ่หันบ่บ่ออกมันออกสองหก
อืม
บ่แน่ดิเนาะ
อาจจะออกงวดต่อไปนะแม่เนาะ
อ๋อแม่นอยู่ค่ะก็บ่แน่
ว่าสองสี่หน้ากับหัวตาออกเนาะแต่ไฟใหม่เฮียน
อืม
ครับ
ครับปานนี้
อืม
ค่ะ
หัวตามาออกสองสี่วัง
แม่นอยู่
แล้วก็มีเลขรถป้ายแดงเนาะป้ายแดงมันออกเบิดสุโตนว่า
แม่น
ค่ะ
บ่ได้ไปดับ
ป้ายแดงของผู้แซงเนาะออกบนโตเนาะไอ้จิตเนาะ
อืม
เนี่ยวันนี้ยังป้ายดำเพิ่นเขาจะออกได้นี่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 ได้บ่คันได้
เจ็ดเจ็ดสี่ติ
สามศูนย์เจ็ดสี่
วันนี้ป้ายดำมาใหม่
ป้ายดำมาใหม่สามศูนย์เจ็ดสี่นี่
คิดว่า คิดว่าจะมีโชคอีกคือกัน ก็เริ่มแม่แล้วว่าตาม
มันก็บ่แน่เนาะ
ตามในเด้อสามศูนย์เจ็ดสี่เด้อนะครับ
รถรถรถเพิ่นมันเป็นรถโชคไหมรถหมานไหม
เพิ่นออกมาก็มาออกเลขรถเพิ่น
อืม
แมน
ตัวใดถึงหาก่อน
ห้าก้อนก็ห้าสอง
อืมหาสองเลขท้ายมันหา
ห้าสองแล้วก็ แล้วก็มาหกศูนย์หกสองอีกโอ้สองศูนย์อีกพุ่นื
อ มรถคุณเนาะ
รถคุณนี่ดีรถคันนี้ก็แต่ว่าก็ร้องเมืองบอกบอกไว้ร้อง
เออเออป้ายดำน่าสนใจเนาะแม่เนาะ
แมนแมนแมน
ป้ายดำมา
ได้
แมน
ใหม่
มาใหม่อาจจะออกก็ได้
ท่านได้ออก
บอกบ่ถือ
อืม
บอกบ่ถือ
เอาขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่เด้อนะครับ
จ้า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 
ค่ะ
สวัสดีครับ
จ้าจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอย่าว่ากันเด้อ
เออ แม่อุ่นมันสิได้ไปออก
โอ้ยไม่ว่าเลย